นะครับ ตอนนี้เป็นวิธีการสอนทำกินแหนมเนืองของเวียดนามของแท้นะครับครับ ตอนแรกก็มีเนื้อก่อน แล้วเราก็จะใส่ผักนะมือเลย
ใส่ผักเสร็จใส่เบียร์ต่อ
ใส่เบียร์นิดนึงครับส้นตีนเนี่ย แล้วก็ใส่พริกเผานะครับ เพราะว่าเราเป็นคนชอบเผ็ดนะนี่ ใส่นี่เรียบร้อย มีใส่แตงกวานะครับ แล้วก็ใส่กล้วยนิดเอ้ยมะม่วงหรืออะไรวะเนี่ยเรียกอะไรเนี่ยมะม่วงอะ ให้แบบได้รสฝาดนิดนึงอ่า
มะม่วงเหรอ
แล้วก็พันนะครับ พัน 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 โอเค นี่จิ้มนี่ ตัว ก็ใส่เลยครับเต็มที่
หมดเลย
อืม
หมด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 
อืม ร้อนอ้วก
เป็นไงบ้างครับ รสชาติ อร่อยไหมครับ อร่อย
โอ้ยอ้วกอมเลยพี่อ่ะ อืม อร่อยมากครับ โอเค
เบียร์อร่อยเปล่า
แน่นอนอยู่แล้ว แน่นอนแน่นอน